อย่างดีนครลำปาง ด้วยทรัพยากรแร่ธาตุ ผ้าไหม ดินเผา ทรัพยากรธรรมชาติที่ส
นะครับจากขบวนที่เก้านะครับของโรงเรียนบางปานวิทยาร่วมกับวัดดอนแก้วผ่านไปนะครับมาถึงลำดับที่สิบครับขบวนสะเปารถใหญ่ลำดับที่สิบจากโรงเรียนลำปางกัลยาณี โดยท่านผอ.วิโรจน์หลักมั่นนะครับ ซึ่งสะเปารถใหญ่ขบวนที่สิบของโรงเรียนลำปางกัลยาณีนะครับ มีการจัดตกแต่งภายใต้แนวคิด ครับสำหรับสะเปารถใหญ่ลำดับที่สิบนะครับของโรงเรียนลำปางกัลยาณีนะฮะมีการจัดตกแต่งอย่างสวยงามภายใต้แนวคิดทัศมรามาเกริกฟ้าเขลางละกรห่มเย็นด้วยการเนรมิตมหากระทงมงคลน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐ์ด้วยดวงจิตบูชาและอ้างเอาพระบารมีแห่งองค์ล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพวรางกูลเป็นที่พึ่งและแสดงออกถึงความจงรักภักดีของบรรดาเหล่าประสบนิกรลำปางในการนี้ โรงเรียนลำปางกัลยาณีขอน้อมรำลึกในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ประกอบด้วยเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระองค์ท่านในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้
ค่ะต้องบอกว่าวงโยธวาทิตของลำปางกัลยาณีก็สร้างชื่อเสียงให้ไม่เพียงแค่จังหวัดลำปางแต่หมายถึงประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับ
เราจะได้ชมการแสดงนี้จากวงโยธวากัลยาณีนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆด้วยค่ะ
ครับทุกท่านครับ ปรบมือดังๆครับ
แข่งยามเย็น แข่งยามเย็น
ทำยูทูบหรือทำอะไรเนี่ย
ยูทูบครับ
ช่องอะไร
หนานริมวัง
อ๋อ เคยติดตามแล้วตอนนั้นเราเจอกันงานหลวงหลวงเนาะ
ไม่ไม่น่าจะใช่
เออเจอแล้วเนาะ เออเข้าไปแล้วพอละ
เมื่อเมื่อคือตะคืนกับไปปุ้นมาอย่างว่าวัด
เอาจะซ่อนซ่อนไปกะ
วัดธรรมขุนทรัพย์
อ๋อคุณจ้า
แข่งแข่งว่าวตะคืน
อะไรอ๋อแข้งว่าว
ว่าว
วันนี้ไปจะซ่อนเนี่ยสองขบวนเนี่ยติดมาเนี่ย
อ๋อ อ๋อตะคืนผมไปพอเขาแข่งว่าว
อ่า อะไร
ว่าว
วัดวัดเหรอ
วัดธรรมขุนทรัพย์ครับกอคา
อ๋อพ่อค้าแหละ
ว่าวสองสองหมื่นแผ่น
โอ้โห บอกกันเลย
ก็มาจากเชียงใหม่ครับ
แหละ
ลองเข้าไปอยู่ใน YouTube ผมอะ
โอเคโอเค
ผมลงไปอยู่
นานริมวังเนาะครับผม แบตจะหมดกันนี่
เออของผมก็
แบตจะหมดแล้ว
หมดไปสักอย่างแล้วเนี่ยลืม
เนี่ยนี่ก็เสียง นี่ก็เสียงไปเที่ยงแล้วนี่
เอา power bank มาลืมเอาสายมา
ก็เหมือนกันเนี่ยสายคนละอันเนี่ยชาร์จกับบักเข้าเนี่ยเออเขาสายตัวชาร์จอย่างเดียวแล้วก็สายตัวนี้บักเข้าเหมือนกัน
เออ เออ
เหลือสี่สิบหน่อยๆเนี่ย
เนี่ยทำไมมาเข้าอ่ะ
มันเป็นสาย ยู เอส บี ตัวนี้มันเสียบตัวนี้บักเข้าไฟขึ้นแต่ไฟ มันผันไฟฟ้าวิ่งแล้ว เสียบรู้นั่นอย่างเดียวผมได้เอาสายชาร์จตัวนั้นมาไง มามากันบนรถมันรถจอด ไอ้สารกลางเก่ามันนะ
ขึ้นล่ะมาขึ้นอ่ะ
มาขึ้นก็มันขึ้นแถบมันขึ้นจะหมดแล้วเนี่ยแดงมาเดี๋ยวไปปีกก่อนนี่ มาขึ้นมาขึ้น ถ้าแถบมันขึ้นมันจะเป็นเครื่องหมายเนี่ย
เออ
หมดแล้วเนี่ย
สายมาดีละ
เออสาย
ผมลืมเอาสายมา เจซ้อนแต่คือมีอย่างมี
มีกระทงไงล่ะ กระทงหนักกระทงใหญ่นั่นเอามาสองสองอัน ที่หนึ่งที่สองเนี่ยเอามาขบวนแรกกับอันกี้เนี่ย อ่าสองอันเอามา
คืนไม่พอเขาแข่งว่าวอย่าง
อะไร
ก็
มีกี่วันวันเดียว
วันเดียว
พรุ่งนี้มีอย่างไรมั้งพรุ่งนี้หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะ
โอ้กาแกนหนึ่งเสี่ยงไปสองหมื่นกว่าไปครับ รางวัลหมื่นหนึ่ง
นะ
สิบแกนนะตะคืนนะสิบสองแกน
มันเล่นมันเล่นมันเล่น มันเล่นไก่ไปเนาะ
ครับผม